ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 28 สิงหาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 3 กับ 5 ฟัน 3 เจาะ 35 57 37 ชุด 3 ตัว 357 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 4 กับ 0 ฟัน 4 เจาะ 46 40 60 ชุด 3 ตัว 406 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 1 กับ 2 ฟัน 1 เจาะ 12 14 24 ชุด 3 ตัว 124 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 7 กับ 6 ฟัน 7 เจาะ 74 67 46 ชุด 3 ตัว 764 แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด 2 กับ 8 ฟัน 2 เจาะ 28 89 29 ชุด 3 ตัว 289 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ